วันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา นางนภาพันธ์นาดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2568 ของเครือข่ายพัฒนาการศึกษา อำเภอสูงเนิน ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยมีดร.พร้อมบุญรักสุระ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 และคณะติดตาม เข้าร่วมพิธีเปิด ซึ่งจัดขึ้นโดยเครือข่ายพัฒนาการศึกษา อำเภอสูงเนิน โดยนายประเสริฐอิ่มสันเทีย ประธานเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอสูงเนิน ประธานกลุ่มโรงเรียนมะเกลือ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายพรพัฒน์ เกื้อทิติพร ประธานกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน นายจารึกเลิศสำโรง ประธานกลุ่มโรงเรียนกุดจิกนากลาง และคณะกรรมการดำเนินงานจัดกิจกรรม ซึ่งมีคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาร่วมกิจกรรม อีกทั้งได้รับเกียรติจากดร.ภัทรพลบัญชาจารุรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลกุดจิก นายวีระเลิศจันทึก อดีตศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 นายวิทยาเล็กสุวงศ์ รองนายกเทศมนตรีกุดจิก และนายสำราญปล้องสูงเนิน รองนายกเทศมนตรีกุดจิก ร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าว และได้ตระหนักเล็งถึงประโยชน์ และความสำคัญในการเล่นกีฬาสันทนาการ โดยมุ่งเน้นเพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้เล่นกีฬาเพื่อออกกำลังกาย ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบาน แจ่มใส และมีสติปัญญาที่ดี และมีพลังขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของชาติ ลงสู่ลูกศิษย์ ซึ่งเป็นนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความรู้ รัก สามัคคีในหมู่คณะ ภายในเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอสูงเนิน ได้พบปะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีบรรยากาศความเป็นพี่ เป็นน้อง และเป็นครอบครัว สมกับคำกล่าวที่ว่า เครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอสูงเนิน หัวใจเป็นหนึ่ง ในการจัดการแข่งขันปีนี้ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 6 มกราคม 2568 14 มกราคม และ 16 มกราคม 2568 มีประเภทกีฬาที่ทำการแข่งขัน 5 ประเภทกีฬา ซึ่งได้แก่ การแข่งขันเปตอง ผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน ชายและหญิง การแข่งขันวอลเลย์บอลผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอนชายและหญิง การแข่งขันตะกร้อ ครูผู้สอนชาย การแข่งขันฟุตบอล 7 คน ครูผู้สอนชายและหญิง การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ได้แก่ วิ่งกระสอบ ครูผู้สอนรวมชายและหญิง กลุ่มโรงเรียนที่ส่งกีฬาเข้าแข่งขัน มีจำนวน 3 กลุ่มโรงเรียน ประกอบด้วย กลุ่มโรงเรียนมะเกลือ กลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน และกลุ่มโรงเรียนกุดจิกนากลาง และในการจัดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์วันครูปีนี้ ได้รับความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือ และร่วมมือที่ดีจากหน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่สนับสนุนงบประมาณ ถ้วยรางวัลนักกีฬา ขอขอบคุณสนามกีฬาเทศบาลกุดจิกนากลาง แขกผู้มีเกียรติ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน วันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.ดร.พร้อมบุญรักสุระ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ 69 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ หอประชุมโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย และเป็นประธานมอบรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดี สีแผ่นดิน สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ใต้ร่มบารมี ประจำปีพุทธศักราช 2567 รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา สกสค รางวัลผู้ส่งเสริมสนับสนุน และสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดี มีคุณธรรม รางวัลครูดีมีคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2568 ของเครือข่ายพัฒนาการศึกษา อำเภอสูงเนิน โดยมีนายประเสริฐอิ่มสันเทีย ประธานเครือข่ายพัฒนาการศึกษาอำเภอสูงเนิน กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี พร้อมด้วยนายพรพัฒน์เกื้อทิติพร ประธานกลุ่มโรงเรียนเมืองสูงเนิน นายจารึกเลิศสำโรง ประธานกลุ่มโรงเรียนกุดจิกนากลาง ซึ่งมีคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการดำเนินงานจัดกิจกรรม และแขกผู้มีเกียรติร่วมงานทั้งสิ้น 320 คน อีกทั้งได้รับเกียรติจากนายณัฐการสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลสูงเนิน นายวีระเลิศจันทึก อดีตศึกษานิเทศเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 นายสุรชัยแย้มกาญจนวัฒน์ รองประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัด นายวุฒินันท์วรรณมาศที่ปรึกษากลุ่มมะเกลือ คณะกรรมการดำเนินงาน และนายทะเบียน ชสนม และแขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีดังกล่าว โดยวันครูแห่งชาติตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกปี ซึ่งปีนี้นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญวันครูไว้ว่า ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย งานนี้จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ ส่งเสริมเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู ส่งเสริมความสามัคคีธรรม และความร่วมมือ ความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษากับประชาชน และธำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ซึ่งมีกิจกรรมประกอบไปด้วย พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายปัจจัยพระสงฆ์จำนวน 9 รูป เพื่อความเป็นสิริมงคล พิธีกล่าวคำฉัน ระลึกพระคุณบุรพาจารย์ พิธีกล่าวคำปฏิญาณตน พิธีมอบรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ได้รับรางวัลจำนวน 313 คน การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนงบประมาณจากหลายฝ่าย ได้แก่ ผู้บริหารและคณะครูในเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอสูงเนิน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นผู้แนะนำให้ความช่วยเหลือในการจัดงานในครั้งนี้